ปัญหานิรโทษกรรมไม่เห็นพ้องต้องกันนั้นทำยาก พรรคการเมืองคิดต่างกัน ยิ่งลำบาก ยากยิ่งกว่า เข็นลากครกขึ้นภูเขา ปัญหานิรโทษกรรมครับ ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณาไป พอจะมองอนาคตการนิรโทษกรรมเป็นไปได้หรือไม่ ถกเถียงกันในสภาครับ แยกความคิดเห็นได้เป็นสองด้าน ด้านพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคประชาชน และพรรคเป็นธรรม อยากจะให้มีการนิรโทษกรรมเกี่ยวกับฐานความผิดมาตรา 112 ส่วนพรรคการเมืองอื่นไม่ค่อยเห็นด้วยครับ หรือไม่เห็นด้วยเลย เช่นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐ หรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทย คงจะไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษให้แก่ความผิดตามมาตรา 112 ผมตีความว่าอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะเห็นต่างกัน มีคนเห็นต่างกันที่คิดว่าควรจะนิรโทษให้ทั้งหมดอยู่เพียง 11 ท่านเท่านั้นเอง 11 คน เมื่อความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างนี้ครับ โอกาสที่จะทำนิรโทษกรรมกฎหมายให้มีผลสำเร็จไปสู่ความสำเร็จคงจะยาก ยิ่งไปที่สมาชิกวุฒิสภาหลับตาในอนาคตแล้ว ถ้าพ่วงมาตรา 112 ไป กฎหมายฉบับนี้ลิบหลี่เหลือเกินครับที่จะผ่าน ในอดีตที่ผ่านมาการนิรโทษกรรมหรือการปรองดองกันในชาติ ไม่จำเป็นต้องตราเป็นพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดครับ อาทิเช่นคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 66/2523 นั่นออกเป็นเพียงคำสั่งนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร ก็สามารถทำให้สงครามกลางเมือง ซึ่งนำโดยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ยุติสงครามกลางเมืองกันได้ เพียงคำสั่งนายกรัฐมนตรี เพราะว่าเห็นพ้องต้องกันทั้งฝ่ายในป่าและฝ่ายในเมืองทั้งทหาร เห็นว่าควรจะยุติสงครามกลางเมืองกันได้ ง่ายๆครับ ปัญหายากๆ เมื่อเห็นตรงกันจากยากก็ง่าย ส่วนในปัจจุบันนี้ผมนี่คิดอยู่ตลอดเวลาว่า โอกาสจะนิรโทษกรรมให้เป็นความคิดเห็นอันเดียวกันนี่ค่อนข้างจะยากเข็นลากครกขึ้นภูเขาเลยครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลงรอยกัน เห็นตรงกันเพื่อจะเปิดทางให้ลืมอดีตและมาร่วมมือกันสร้างอนาคตของประเทศไทย ไร้ความขัดแย้งในทางการเมือง หรือ forget of the past start of the new ครับ ลืมอดีตแล้วก้าวร่วมกันต่อไป ผมยังมีความหวังอยู่นะครับ ปัญหานิรโทษกรรมไม่เห็นพ้องต้องกันนั้นทำยาก พรรคการเมืองคิดต่างกันยิ่งลำบาก ยากยิ่งกว่าเข็น ลากครกขึ้นภูเขาครับ